ý thức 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 ý va per il programma di <Okay. S 2> ท่านนายกนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกับผมในนามกรมทางหลวงและเจ้าหน้าที่ทุกท่านขอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์2567นี้กรมทางหลวงได้ดําเนินการตามแผนบูรณาการป้องกันระหว่างวันที่11เมษายนถึง17เมษายน ภายใต้หัวข้อรณรงค์เดินทางทั่วไทยในนามกรมทางหลวงและเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและ,ละรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่ได้มาสร้างันและให้กำลับบงใจในการปฏิบัติหน้าที่ช่วงเทศกาสกลสงกรานต์2567น,นี้ขอขอบคุณครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะท่านสุรยิยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ กล่าวรายงานการดำเนินง,งานในช่วงเทศกาลสงการขอเรียนเชิญค่ะช่วงเทศกาลสงการเป็นช่วงเวลาที่มีประชาชนจำนวนมากใช้รถใช้ถนนในการเดินทางกลับภูมิลำเนาท่องเที่ยวหรือทำบุญทำให้หลายเส้นทางมีปริมาณการจราจรหนาแน่นและมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบนทางหลวง สูงกว่าในช่วงปกติกรมทางหลวงในฐานะผู้รับผิดชอบกำกับดูแลทางหลวงขณะในหน้าที่และถือเป็นภารกิจสำคัญที่ต้องดำเนินการในการดูแลอำนวยความสะดวกและพอะความปลอดภัยให้กับประชาชนผู้ใช้เส้นทางโดยในช่วงเทศกาลสงการานต์ปีนี้กระทรวงคมนาคมโดยกรมทางหลวงได้ดำเนินการตามแผนบูรณาการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนบริการช่วยเหลือสุกเฉินจัดทำแผนที่และป้ายแนะนำทางจัดให้มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานตลอด24ชั่วโมงเพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับประชาชนผู้ใช้ทางการน,นำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนาและออกเดินทางท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง มึงข้อสั่งการให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมเพื่ออำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มศักยภาพกระทรวงคมนาคมโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมสนองตอบนโยบายของรัฐบาลจึงมีข้อสั่งการให้กรมทางหลวงเตรียมความพร้อมเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกประหยัดและปลอดภัยเนื่องจากเทศกาลของการปีนี้เนี่ยมีช่วงวันหยุดยาวต่อเนื่องสองช่วงก็คือเรื่องแต่วันที่6จนถึง17เมษายนะครับ เราคาดการว่าจะมีใบแดงการจราจรถึงเข้าออก12ล้านคันโดยเป็นขาออกประมาณ6ล้านคันเศษขาเข้าก็ประมาณ6ล้านคันเศษใกล้เคียงกันทั้งขาเข้าและขาออกนะครับมีแรงการจราจรออกจากกรุงเทพแล้ว2.6ล้านคันเศษซึ่งเกือบ60%ทั่วประเทศเพื่อจะดูนะครับเราคาดการการเดินทางจากต่างระดับบางขุนเทียนมิตรภาพนะครับมิตรภาพเราจะเห็นว่าเรามี M6 เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงตัวเลขคนนี้ก็เป็นปริมาณการจราจรนะครับจะเริ่มติดตั้งแต่ช่วงปากช่องนะครับซึ่งตรงนี้บริเวณตรงนี้ได้เช็คไปแล้วจะเป็นปั๊มน้ํามันที่มีปริมาณเยอะถ้าเป็นทางเข้ามอเตอร์เวย์จะอยู่ช่องนี้ครับวันนี้ก็ยังมีความคล่องตัวสูงอยู่นะครับกรับสวัสดีท่านรัฐมนตรีว่าการท่านประหลัดท่านอธิบดี จ้าหน้าที่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับเมื่อกี้มาก็ทางท่านโฆษกก็บอกว่าขอบคุณที่ผมสลับเวลามานะครับวันนี้เป็นเรื่องทางใจเล็กๆน้อยๆซึ่งผมต้องมาให้กําลังใจอยู่แล้วนะครับวันนี้เป็นวันสงกรานต์ไทยเป็นวันผู้สูงอายุนะครับเป็นนิมิตหมายดีในวันขึ้นปีใหม่ก็ขออานวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับช่วยกันปฏิบัติหน้า,าที่ขับเคลื่อนประเทศไปด้วยความ จเจริญย,ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพวกท่านก็ต้องรับคําชมเชยอย่างมากนะครับเพราะว่าปิดทองหลังพระมาโดยตลอดอย่างเช่นเทศกาลปีใหม่หรือเทศกาลนี้ก็ตามทีทีท,ทีงพวกท่านจะได้ไปอยู่กับครอบครัวได้ไปเที่ยวสุสนานก็ต้องมาอยู่ที่นี่เพื่อดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าท่านสังเกตเห็นได้เนี่ยผมอะตอนที่ผมเป็นอยู่ฝ่ายอยู่ภาคเอกชนน่ เฮดไลน์ที่ขึ้นตามตัวซิมต,ต่างๆก็จะบอกตลอดเ,เวลาว,าว่ามีคนตายเท่าไหร่ในช่วงปีใหม่รถติดก,กี่ชั่วโมงจากกรุงเทพไปเขาใหญ่นะครับคราวนี้ชัดเจนนะครับเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาก็คือจํานวนรถติดเนี่ยน้อยลงไปเยอะมากนะครับผู้เสียชีวิตก็น้อยลงไปก็เป็นเรื่องที่พวกท่านให้ความใส่ใจแล้วก็ส่งผลในทางบวกตลอดเ,เวลานะครับเรื่องนี้ก็พอเป็นเรื่องดีๆก็ไม่มีใครบน่น ไม่มีใครผลก็พวกท่านที่ปิดทองหลังเพราะก็ถูกลืมไปนะครับแต่ว่าผมไม่ลืมนะครับผมพูดกับท่านรัฐมนตรีตลอดเวลาว่า,วาเนี่ยเป็นเรื่องที่เราควรต้องขยายผลว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาถือเป็นช่วงปีใหม่ที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งเลยนะครับถึงแม้บางถนนเองก็จะติดแต่ลอดเวลาอินิเชทีฟจากพวกท่านไม่เป็นเรื่องของ M6 ที่ตัดสินใจเปิดชั่วคราวก็ช่วยทําให้พี่น้องประชาชนมีความสุขมาก แทนที่มาติดรถเป็นสิบสิบชั่วโมงก็สามารถกลับไปเยี่ยมบรรพบุพร,ร,รุษหรือไปเยี่ยมญาติพี่น้องที่ต่างจังหวัดได้โดยไม่ต้องเสียเวลาเป็นหลายหายชั่วโมงนะครับถนนพระรามสองเองซึ่งก็ทํามาไม่แน่ใจว่า50เท่าไหร่ปีแล้วนะครับก็มีแผนที่ชัดเจนว่าจะติดว่าจะเสร็จภายในสิ้นปีหน้านะครับแต่ว่าถึงว่าสิ้ที่สิ้นปีปีหน้าก็ตามทีระหว่างนี้ท่านก็มีแผนง,งานระยะสั้นเพื่อที่จะรองรับ การจราจรที่ต้องยอมรับนะครับในช่วงสงกรานนี้ก็จะติดมากขึ้นนะครับปริมาณรถที่คาดเดาวไว้ว่าจะสูงขึ้นจากช่วงปีใหม่เพราะฉะนั้นเเรื่องรถติดเนี่ยเเป็นเรื่องที่ต้องมีแต่ผมมั่นใจครับว่าในการบริหารการที่ดีในการที่เราใส่ใจเข้าไปในทุกๆปัญหาเนี่ยการจราจรก็จะไม่ติดมากเท่าที่ถ้าเกิดไม่มีการบริหารนะครับอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่สําคัญเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลก็ขอขอบคุณทุกท่านในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทาง้านกรมทางหลวง นะครับแล้วก็ได้ดูครบหมดทั้งการท่าสักยาญการท่าเรือนะครับบขอสอรถไฟนะครับแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงเองตำรวจที่ช่วยกันดูแลนะครับลงรายละเอียดทุกรายละเอียดแก้ไขปัญหาอย่างตลอดนะครับก็จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากแต่ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาแล้วก็ <c oughs> หัวคิดในการที่คิดแก้ไขปัญหากันครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีสําหรับราชการขอบคุณมากครับ คณะท่านผู้บริหารอาจจะเรียนเช้ไมโคริเวณด้านหน้าได้เลยนะคะฝั่งฝั่งนับนเพื่อนนับ